ผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ตอนนี้กลัฟอยู่ที่งาน Gucci Art Lab นะครับผมสำหรับโซนที่อยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นโซน High Watch นะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด 3 รุ่นมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันด้วยนะครับผมก็สำหรับรุ่นแรกนะครับผมคือรุ่นตรงนี้เลย แล้วก็เป็นรุ่นที่ผมเนี่ยใส่ด้วยนะครับผมชื่อรุ่นว่า 25H นะครับผมที่ต้องชื่อรุ่นว่า 25H เพราะว่าจริง ๆ ใน 1 วันเนี่ยมี 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับผม แต่ว่า Gucci นะครับเขามองว่า 1 วันเนี่ยต้องมี 25 ชั่วโมงครับ เพราะว่า 1 ชั่วโมงที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็น happy moment หรือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในเวลา 1 ชั่วโมงของวันนั้นนั่นเองครับผมเลยกลายเป็น 25H นั่นเองครับ ส่วนอีก 2 รุ่นนะครับอยู่ทางด้านนู้นเลยครับผม นี่ครับ นี่รุ่นที่ 2 นะครับผมเป็น 3 เรือนล่างนะครับ นี่ครับแถวล่างนี้นะครับผมชื่อรุ่นว่า Planetarium นะครับผมที่ชื่อ Planetarium เนี่ยเพราะว่าเขานะครับได้inspire มาจากระบบสุริยะของเรานั่นเองครับผมทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าอัญมณีในหน้าปัดนะครับผมจะมีความคล้ายดาวเคราะห์มาก ๆ เลยนะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับผมชื่อรุ่นว่า Dancing Bee นะครับผมที่ชื่อว่า Dancing Bee เนี่ยเพราะว่าในหน้าปัดนะครับทุกคนสังเกตเห็นได้ว่าจะมีน้องผึ้งเนี่ยครับ อยู่เยอะมาก เป็น texture ข้างในนะครับผมและที่สำคัญคือน้องผึ้งเนี่ยเขาสามารถขยับได้ตามข้อมือเวลาที่เราขยับด้วยครับผมทำให้น้องเขาเนี่ยจะเหมือนกับเป็นฝูงผึ้งที่กำลังเต้นเต้นระบำกันอยู่นั่นเองครับเลยชื่อว่า Dancing Bee ครับผม